ใส่ถ่านเต็มเนี่ย จะอยู่ได้ห้าถึงแปดชั่วโมง ขึ้นอยู่กับถ่าน ถ้าถ่านเนื้อดีเนื้อแน่นเนื้อแข็งมันก็จะทน ถ้าถ่านเนื้อเบาไม้เบามันก็จะเร็วก็แต่อย่างน้อยก็ห้าชั่วโมงอยู่ได้แน่นอน ส่วนถ่านที่เอามาใช้คือเศษถ่าน เศษถ่านที่เหลือเหลือใช้เหลือจากขายอ่ะเผาถ่านเนาะมันจะใช้แต่ถ่านก้อนสวยๆก้อนดีๆ แต่เศษมันอ่ะ ส่วนมากจะเหลือทิ้งเนาะจะเหลือทิ้งแล้วก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ น้อยคนที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ แต่เตาแก๊สถ่านพวกเนี้ยทำขึ้นมาเพื่อให้ใช้ประโยชน์ได้สูงสุดของถ่านของไม้ที่เราตัดไปเนาะแต่เตาถ่านพวกเนี้ยเราจะไม่เน้นไม้ใหญ่นะครับ เราจะเน้นไม้เล็ก ไม้เล็กเอามาเผาทำถ่าน แล้วก็เอามาใช้ ถ้าคนเผาถ่านเองได้นี่จะประหยัด อืม จะประหยัดไม่ต้องไปซื้อเนาะถ้าคนซื้อเผาถ่านเองไม่ได้ก็ซื้อก็จะเป็นเศษถ่าน แต่ถ้าไปซื้อถ่านดีๆทั่วไปอ่ะมันมันไม่คุ้มมันแพงเนาะมันจะไม่คุ้มถ้าเผาถ่านเองได้นี่ลืมเรื่องซื้อแก๊สไปได้เลยครับ ตัวนี้ใช้ได้เหมือนแก๊สทั่วไปเลย